สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อ ทุกๆประเทศที่เขามารับชม ช่องคอมมี่ลูกชาวนาในตอนนี้ พบพ้อกับแม่น้องคอมคือเก่าพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูลาวของพ่อคอมเด้อพี่น้อง อยู่ลาวเนาะช่องอยู่ลาว เป็นภาษาอังกฤษนำหน้าด้วยตัว U ตัว L ตัว A ตัว O แล้วก็ตัว S อยู่ลาว ลงท้ายด้วยภาษาลาวคือคำว่าอยู่ลาวเนาะ ฝากแหน่เด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเข้าไปกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องน้อยๆของพวกเฮาแหน่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่น้องคอมก็ จะตำหมักถั่วลงไปสู่เฒ่าแม่กินข้าวเที่ยง เพราะว่าห่างหายจากเฒ่าแม่ไป หลายมื้อเนาะบ่ได้กินข้าวกินน้ำร่วมพากัน บ่ได้เข้าคลิปร่วมกันหั้นนะ หลายวันแล้ว เพราะว่าแม่น้องคอมไป เข้าโรงเรียนบ่มีเวลาอยู่นำเพิ่น ก็ฉวยโอกาสวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะได้อยู่นำแม่ สำหรับบรรยากาศมื้อนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย อบอ้าวละอุหลาย หมักถั่วสาวบัวไลเอามาต้อน หลานสาว อยู่บ้านนาบ่อ มื้อน่ะเพิ่นก็เอาแมงซ้อนมาต้อนเพราะว่าแม่น้องคอมบ่มีเวลาไปหาเพิ่นหาได้เพิ่นก็เลยมาปั่นให้กิน หลานสาวเพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube คือกันเนาะชื่อช่องสาวบัวไล ก็ฝากพี่ฝากน้องไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นคือกัน ลูกหลานได้ก็ดีใจนำเนาะ ฝากแหน่เด้อพี่น้องฝากอีกช่องแหน่ สาวบัวไล หมักถั่วก็มีแต่หน่วยงามๆเต่งๆตึงๆ โอ้ยเต้นดองๆ ผงนัวลงไป ปลาแดกอยู่ในไหเลยพี่น้อง ของแซ่บขาดไม่ได้ ใส่ตอนน้ำจักหน้อยเนาะ หอมหวนแมงวันจน บินวือๆมาเลย ตำใส่ส้มมะขามสุก มักเล่นแหน่ เพราะมื้อนี้บ่มี หมากนาวพี่น้อง เดียกน้ำปลาลงใส่ก่อนจักหน่อย กล้อง เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย มาเด้อ ล้างมือเกียมมากินข้าวนำแม่น้องคอมกับเฒ่าแม่เด้อพี่น้อง เป็นได้แม่แซ่บบ่
แซ่บอร่อยเลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงกับเฒ่าแม่เด้อ
มาเดินยาลูกยาหลานกินข้าวนะแม่วัฒนาสตาเด้อยาลูกยาหลาน
มามามา
ข้าวเที่ยงแล้วนี่กับตั้มหมักถั่ว กับผักขะแยงกับผัก
บัวละพา
วลพาว่าจะมันแซ่บกับปิ้งไก่
ลงมือก่อนเฒ่าแม่ก็อยากกินข้าวแห้งๆ
โอ้ยจะมันแซ่บมาเด้อ
มื้อนี้กินข้าวสองคนกับแม่ พอค่อมบ่อยู่พอค่อมออกไปลาดอ้อนนะเบี้ยบักนาว สั่งซื้อเบี้ยบักนาวมาปลูก ประมาณเท่าไหร่30บ่
เรากันไปเก็บเอาขี้งัวบ่ โอ้อึด งัวไม่ได้ขัง
กินจ้าอันนี้
ทง
ไข่หมด
ล่อแลรถล่อละรถเข็นรถเข็น อึดกี่ปุ่น
อ๋อ
บ่ ต้นหมุนมันก็หายากเกิด งัวกับพอดีเลี้ยงช่องจำโต
มื้อนี้ก็แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยว่านคือกันเนี่ย
อ้าวอะไรนี่นะ กินนั่งก็นั่งอยู่ในแต่กล้องล่างนี่ยังเหื่อย่อยเป็นปับๆ ส้มอยู่ป่ะแม่ ส้มแห้งมาแล้วบ่
พอดีแล้วแม่มักสม มันจะคืนสบาย
เขาใส่มะขามเปียก
ลงมาเด้อลงมาเด้อครับ มาครับคนเก่งมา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 
เอิ้นร้านจ่ายมากินข้าว
มาเด้อครับคนเก่งเด้อ ไม่ตุ้ยไม่ได้คำข่าวห้าวยังกูเฒ่ากัน กินเป็นว่า ว่าโอ้ย
กินข้าวแซ่บนอนหลับสุขภาพแข็งแรง
กินยาอันนี้ละบ่แพงดอก กล่อง35
ใครกว่าขี่มักเรื่องนอนติดสาดก็แม่
แม่นนะแม่น
ท่านแม่นแม่เมื่อบุญตั้งแต่ตอนเว้นนี่แต่สิบ่มีหมองอยู่ บ่มีหมองอยู่แบบได้เฒ่าแม่เราเป็นคนอ้วนเนาะมันฮ้อนแฮงอยู่ยาก เปิดพัดลมใส่มันก็บ่คือเย็นลมธรรมชาตินะ แฮงเหนียวต้นเหนียวโตสับเนาะแม่
เหนียวแหล้วแม่บ่ถือ
เฒ่าแม่เราบ่นอนแล้วนอนกลางคืนเรายังบ่ได้เปิดพัดลม
ยามฮ้อนแม่ก็ลงมานอนตาราง ที่ช้างข้างไร่แม่ก็บ่ย้าน คนแม่ก็บ่ย้านจะมาปุ้นนั่นหยัง มาปุ้นเอาไก่ให้เขาไปเลยแล้วไก่ เจ้า มาเถิดฮัม
ร้านเช้ามาหลินน้ำซาบัวไล่เพิ่นเอาหมักถั่วมาตอนว่าสิตำหมักถั่วลงไปสู่เพิ่นกินเที่ยงเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ
เพิ่นก็พาลูกเมื่อหาลูกหาเต้าเพิ่นหาลูกหาผัวเพิ่น
บ่พาอยากเมื่อ บ่มีแนวสู่เพิ่นกินว่าจะเอาหมักถั่วเพิ่นเอามาตอนนี่แหละมาตำสู่เพิ่นกินเพิ่นเมื่อก่อน ก็ลงแบบปัดมากผ่านพักแย่งก็ล่ะ
แห้งแล้ว
เปรี้ยวขาปลาไปเริ่มมา เย็นได้พี่น้องเว้ย เย็นเป็นจ่วยๆ หวานลมมากอะนะ
เป็นเฮือนน้อย ลูกสาวต้องบ่ได้นี่วะ ขอบ่จากเขา
ลูกนางสาวคำพันธ์ ลูกนางสาวคำพันธ์
เฮ้ มันใช่แม่เขาตายน่ะบ่
สุดท้ายนางสาวคำพันธ์ เราก็ย่างและสาวคำพันธ์
ช่วงเจ้าซี่เจ้าชาเห็นไหม
บอกแล้วคนละคน
อันนั้นก็ลูกคนหนึ่งบ่
พี่น้องเดียวกันเหรอพี่น้องเดียวกันกับเจ้า
ผู้ใดเป็นลูกโปกปลาจะมา
สาวคำพันธ์
แม่เจ้าซี่ว่าเนี่ยใด
บ่จัก
กับแม่เฒ่าเดียวกันแหล้วกับสามา
บ่ฮู้ ฮู้แต่บ่าวมันสาวคำพันธ์ สาวเตี้ย แล้วก็
เจ้าคอน
บ่าวทอน
เจ้าคอนเนี่ย
สาวคอนเท่านั้นแหละ เรื่องนั้นก็บ่ฮู้ แมงวันตอม
ฮะมันเสือกินก็แย่ อัดเป็นอย่างขาพัก
ปลาแดกหอม พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้โจ๊ะไว้สำหรับก่อนสำหรับคลิปนี้สบายดี